ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Vietnam Piece อีกแล้ว วันนี้อยู่กับผมเองนายไก่ดำ โคตรเกเรคุณไม่ใช่นะ วันนี้เราจะมาสอนอะไรล่ะ บอก GUI เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อใช่บอกเกาะเวลต่างๆว่าเกาะนี้อยู่ไหนบาบาบาตรงนี้อยู่ไหนเนาะโอเคก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยไปดูกันโอเคเกาะแรกตั้งแต่เวล1ถึงเวล50เนาะก็จะเป็นเกาะแรกเลยเกาะเกิดมามันก็เกาะนี้เนาะ โอเคมาเริ่มมาก็มาเอาหมัดฟรีตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาเอา quest ตรงนี้แล้วก็ตีมอนปึ๊บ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 จนเวลประมาณ15แล้วก็ไปใส่กับบอสปึ๊บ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  จน50เลยเนาะง่ายๆชิวๆเนาะแต่อาจจะยากหน่อยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบจะโดน gangbang นะอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับผม โอเคเกาะต่อไปก็คือเกาะเมื่อกี้เนาะอ่ะเกาะนี้นี่กระโดดมาปุ๊บถึงเลยเกาะ50ถึง100เนาะก็ต่อจากเกาะเมื่อกี้เลย ฟาร์มถึง50เอ้ยฟาร์มถึง100เนาะก็ เกาะนี้แนะนำครับผมพอเราแข็งแกร่งจากเกาะนู้นใช่ไหม50ประมาณ51เนาะ ให้กด Snow Bandit 1 quest เว้ยฆ่าเสร็จแล้วใช่ไหม พอแบบสมมติฆ่าแบบป้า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 เสร็จแล้วใช่ไหม รับ quest ชื่ออะไรนะ Snow Boss yes เสร็จแล้วไป Snow Boss บอสจะอยู่ด้านบน ปึ๊บฆ่าบอสเสร็จแล้วถามว่าทำอะไร ก็ทำแบบนั้นเลยฮะแค่ฆ่าบอสอย่างเดียวเลย Snow Bandit มึงเอาแค่ quest เดียวพอแค่นั้นแหละฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเวล100เลยเนาะหรือจะ101 102ก็ได้แล้วแต่จะเลยนิดหน่อยเลยหน่อยก็ได้เนาะ โอเคก่อนต่อไปมองไปทางซ้ายมันจะมองทางไหนวะ ซ้ายมือทางเกาะหิมะแล้วกันเนาะให้เราไปนี้ ตรงไปตรงไปนี่เกาะไม่ใช่เกาะ snow เกาะทะเลทรายจะอยู่ตรงนี้เนาะเวล100ถึง250เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บกระดืบประมาณนี้ ก็ได้ตัง quest นี่ถือว่าได้เยอะอยู่นะ110,000แล้วก็ได้ตัง 7,000 เนาะ ใช้บอมโยนไปปิ้ว โยนไปปิ้วหนึ่งก็จบแล้วปิ้วปึ้งแค่เนี้ยชิวๆเนาะก็ทำถึง250ก็ ถ้าแบบใช้ผลแสงใช่ไหมก็สามารถยืนตรงนี้ มันจะมีจุดยืนที่อยู่ ตรงนี้แล้วก็ยิงแบบนี้ได้เลยยิงไปแล้ว quest ไปยิงไปไม่ต้องเดินเลยเว้ยถ้าใช้ผลแสงนะ ก็ฟาร์มจน250เสร็จแล้วโอ้ยฟาร์มสบายตรงนี้กูผ่านมาก่อนกูรู้ <laughs> พอ250เสร็จแล้วนี่มาเกาะนี้เลย เกาะสกายเปีย250ถึง500ปึ๋ง ชึบ มา กระดึบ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  กว่าจะถึงโอ้ชีวิต อ่ะถลายไปเอาหน้าถลายไปกูกลายเป็นเพนกวินตอนถลายแล้วถลายไป250ถึง550สิ ก็เกาะนี้นั้นจะ เรื่องไงฟาร์มยากนิดนึงเนาะตรงที่ ถ้าเป็นผลแสงจะเล็งไม่ค่อยโดนนะ ฉะนั้นเปลี่ยนผลก็ได้หรือจะใช้ผลเดิมก็ได้แล้วแต่เนาะโอเค มาเริ่มมาแล้วไม่แนะนำให้สู้กับมอนนะครับผมเพราะว่า บอสดีกว่าใช่ครับฆ่าบอสแม่งเลยเนาะ ก็เปิดประเดิมเลยยิงบอสไปปิ้ว แล้วก็ปิ้ว2นัดอ้าวเดินมาไม่เดินแบบบอสไม่เดิน เดินมาดิ โดนกับดักกูหน่อยการ์ดกับดักทำงาน ก็ประมาณนี้นะ2ช็อตบอสเดก เดบอสเดกเลยนะบอสเดก ฟาร์มถึง550ก็ชิวๆครับผมไม่นานใช้เวลาไม่ถึง3ชั่วโมงครับผมเพราะกูใช้ประมาณ259เฮ้ไม่ใช่ ต่อไปก่อนต่อไปให้เราเดินถลายลงมา550เสร็จแล้วก็550ถึง900ครับผมก็ถลายลงมาเกาะที่เราอยู่ไหมไม่ใช่ครับผม เกาะนี้อาจจะต้อง มาเกาะทะเลทรายก่อนเนาะ เพราะว่าเกาะนี้ใช้เวลา เรียกว่าไงใช้เวลาเดทไปนานๆฉะนั้นให้เรามาเกาะทะเลทรายเว้ยแล้วก็ กดซื้อเรือแนะนำให้เป็นเรือไอสปีดโบ๊ทนะครับผม สปีดโบ๊ทถูกแล้ว เสร็จแล้วก็ขึ้นไปสปีดโบ๊ทเนี่ยจะเร็วกว่าเนาะแต่บังคับยากกว่า แว้นไปเลย ปึ๊บเกาะมันเอาจริงก็ไม่ได้ไกลหรอกแต่สำหรับกูมันไกลไง เนาะก็เว้นมาตรงนี้เว้นเว้นเว้นปึ้ง โอเคมาถึงแล้วก็ set spawn ไว้อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ quest แรกของพวกคุณตอน550ก็คือ quest นี่ quest เลย quest Blue Flame yes Blue Flame เป็นบอสที่ได้ตังค์ครั้งละ เท่าไหร่นะได้ตังค์ครั้งละ25,000แล้วก็ได้ XP 200,000ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะ ปาดอกไปถามว่าบอสตัวนี้โหดไหมก็กูบอกว่าโหดมาก บอกว่าโหดมากเลยอ่ะเพราะว่าบอสตัวนี้นั้นมันปล่อยไฟได้แล้วไฟโดนทีก็แตก แล้วคือกูวางกับดักไม่โดนมาสักรอบอ่ะเอาไงอ่ะ ชิป ปึ๊บโดนรอบนึง ปิ้ว จะโดนสักดีๆสักรอบไหม บึ๊บ โยนไป กูจะโยนทั่วเกาะแล้วแต่กูโยนไม่โดนมันเนี่ยแหละดีจริงๆก็ประมาณนี้เนาะ200,000กับ25,000เสร็จแล้ว โอ้เดี๋ยวมันตามกูอยู่ ก็หยุดตามได้นั่นแหละ ต่อไปบอสที่อยู่ด้านในเนาะ Big Man ได้ตังเอ้ยได้ XP 220,000 แล้วก็เงิน 300,000 เอ้ย 35,000 เนาะ นะมันก็จะอยู่ด้านในบอสหน้าตาเดียวเลยอยู่ตรงนู้นนะ โอเค เสร็จแล้วพอเราเวล600 ให้เราลงมาด้านล่าง ตรงนี้จะดีหน่อยเพราะแม่งอยู่ใกล้ set spawn เนาะ ก็บอสจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้มันบอสจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันลงมาตรงนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้ มันชื่อว่าไวท์เมนเวล600ถึงเข้ามาได้เนาะลากเอยได้เงินซอย45,000แล้ว XP 250,000ก็ใช้ skill ยิงไปเลย ปิ้ว ความสามารถของบอสตัวนี้คือจะปล่อยกรงเล็บออกมาเป็นคล้ายๆดาบคลื่นดาบได้เนาะ ฉะนั้นระวังให้ดี ปิ้ว โอเค พอถึงไหนแล้ววะ พอ600ใช่ไหมก็ฟาร์มอีก50เวลครับผม50เวลแล้วมาตรงนี้เลย บอสมีชื่อว่า S Green Boy ไม่ใช่ Flame User เลเวล650 มาได้เนาะ ก็จะได้ตังค์ครั้งละ50,000 แล้วก็ XP 290,000 ถือว่าเยอะมากนะ ดูสิ ตอนนี้ XP เพิ่ง 75,000 มันให้ 290,000 ถือว่าเยอะเลยนะ พอถึงอันนี้ 650แล้วใช่ไหมฟาร์มไป100เวลครับผม จนถึง 750 เนาะ แล้วก็ตามมาเลย ปิ้ง ปิ้งเลย แล้วก็มาถามว่ามาเกาะนี้ทำไมครับผม ไปดูด้านหลังกันเนาะ ก็เกาะนี้จะมีจุดลับจุดหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ ขนาดลุงข้างบ้านยังไม่รู้เลยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นบอสที่มีชื่อว่า มึงชื่อว่าอะไรวะ อ๋อไม่ใช่ มึงชื่อว่า ซอส ซอสเมย์แล้วกัน กูเรียกว่าซอสเมย์เนาะ ก็นี่ จะได้ตังค์ครั้งละ60,000แล้วก็เลดแฮชื่อเลดแฮไอ้สัสเนี่ยจะได้ตังค์ครั้งละ60,000แล้วก็ XP 320,000เนาะ แล้วก็มีสิทธิ์ drop ดาบเยี่ยวรู้ ซึ่งการต่อสู้กับมันนั้น ถ้าสู้ปกติเนี่ย ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็ได้อยู่แล้วถ้าใช้ผลปีศาจ แต่ถามว่านานไหมกูบอกเลย ถ้าใช้ skill ยิงไกลอย่างเดียวนานแน่ๆ เพราะว่าระเบิดมีแค่ skill เดียว เบบฉะนั้น ฟึบ ฟึบ Explosion 70,000แล้ว ก็นานนิดนึงนะบอสตัวนี้แต่โอกาส drop ดาบก็โอเค 4%ไม่มากไม่น้อย โอ้ยล้มกูหลับเลย โอเคก็ประมาณนี้เนาะประมาณนั้นแหละ บอสมันเกิดเร็ว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะเรียกว่าไงอะยกเว้นเซิร์ฟ lag นะ ไม่ต้องห่วงเลย บอสมันเกิดประมาณทุกๆ10วิไอ้เหี้ย10วิก็เกิดแล้ว ตายปุ๊บเกิดปั๊บ ตายปุ๊บเกิดปั๊บเนี่ย โอเค พอ 750 นะครับผม ก็ไปต่อที่เกาะไอ้นี่เลย เดี๋ยวพาไปแป๊บนึง ก่อนไปเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มผลเล่นสัก6ผลเนาะ สุ่มผลเล่นหน่อย สุ่มผลเล่นหน่อย กูอยากสุ่ม เอไอ้เหี้ยนี่กูยังไม่ซื้อตอนนี้เนาะ รอเวล1,000ก่อน แล้วค่อยซื้อเนาะ โอเค ไป ไป โอ้ โอ้ชีวิต โอ้โหชีวิตเกลือเด็ก ผลที่ดีนี่คือสีม่วงเนาะไอ้เหี้ยเกลือกูเด็ก ไม่นะกูตายเด็กตายเอาไม่ใช่ มา ก่อนต่อไปเอาจริงดูจากแผนที่ก็ได้นะก็คือก่อนนี้900ถึง 1,350 เนาะ ซึ่งเรายังเวลไม่ถึงก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันได้เท่าไหร่แล้วก็ก่อนสุดท้ายลาฟเทลดาร์กอีสแลนด์ 1,350 ถึง 2,000 เนาะก็คือตันเลยเนาะ ก็อยู่ตรงนี้ก็เลยขึ้นไปเนาะ แล้วก็มันมีดาบไอ้นี่ด้วยเราไม่บอกดาบอะไรไปดูกันเองเนาะโอกาส 0.1% ได้นะโดยใช้แค่เงินนะครับผมบอกแค่แหละ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไป ไม่มีอะไรแล้วใช่ครับไม่มีอะไรแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ละกันเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาก่อน XD แคมมุย